รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย พาวเวอร์ คัลเลอร์
สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา Extreme PC นะครับ ก็วันนี้ผมนบครับ เราจะมาทำการสอนการ Overclock การ์ดจอนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า Overclock คืออะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายเกริ่นๆคร่าวๆให้ก่อนนะครับ การ Overclock การ์ดจอก็คือการนำการ์ดจอที่มีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งประสิทธิภาพของมันอาจจะสมมุติว่าเล่นเกมหนึ่งได้ 30 เฟรม แต่เล่นบางทีก็กระตุกบ้างลื่นบ้าง เราต้องการทำให้การ์ดจอของมันเนี่ย ทำงานได้ดียิ่งขึ้น เช่นอยากเล่นได้สัก 35-40 เฟรม แต่ไม่อยากเสียเงินเพิ่ม เราก็ทำการ overclock การ์ดจอ หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพความเร็วของมันขึ้นไปยิ่งขึ้นนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาสอนคลิปเล็กๆต่างๆ น้อยๆ ที่ว่าหลายๆคนเนี่ยทำการ overclock การ์ดจอแล้วเล่นเกมไม่มีเสถียรภาพ หรือว่าเล่นแล้วค้างเล่นแล้วจอฟ้าบ้าง โดยจริงๆ ตัวโปรแกรมนั้นมันสามารถเพิ่มค่าไฟได้ หรือว่ามันจะมีทำการล็อกไฟ ซึ่งไม่ให้สามารถเพิ่มไฟในตัวการ์ดจอได้นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำการ overclock การ์ดจอ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด และไม่เป็นอันตรายต่อการ์ดจอ โดยอย่างแรก สิ่งสำคัญที่สุดผมต้องขอบอกก่อนว่า ในเรื่องของความร้อน แน่นอนว่าการ overclock การ์ดจอเนี่ยความร้อนมันจะเพิ่มขึ้นทำให้เราต้องระบายความร้อนดียิ่งขึ้น บางคนอาจจะใช้ sink เดิม แต่ทำการ แกะตัว sink ออกมาเปลี่ยนซิลิโคนใหม่ หรือว่าจะจับลงชุดน้ำหรือบางคนอาจจะเล่นแบบจัดหนักก็ เป็น pot ใช้ไนโตรเจนระบายความร้อนนะครับ ซึ่งการเล่นเทคนิคต่างๆเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงขั้นพื้นฐานในการ overclock การ์ดจอแบบทั่วๆไปต่างๆ แต่ทำยังไงถึงจะรีดพลังออกมาได้สุด โดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ไปรับชมกันได้เลยครับผม ครับ ก็เริ่มแรกเรามาทำความรู้จักตัวโปรแกรม ที่จะใช้งานในวันนี้กันก่อนนะครับ ก็จะมี 3 โปรแกรมหลักๆครับ เป็นโปรแกรมแรก โปรแกรมพระเอกของงานนี้ก็น่าจะเป็นโปรแกรม MSI Afterburner ซึ่งเอาไว้ปรับแต่งการ์ดจอต่างๆนะครับ ส่วนต่อมาเป็นโปรแกรม GPU-Z เอาไว้ดูค่าสถานะต่างๆของตัวการ์ดจอนะครับ อีกโปรแกรมหนึ่งจะเป็นโปรแกรม 3D Mark โปรแกรมนี้เอาไว้สำหรับ ทดสอบตัวการ์ดจอว่ามีประสิทธิภาพเท่าไหร่แล้วได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ โดยความแรงของการ์ดจอจะบอกมาเป็นตัวคะแนนครับ ก็เดี๋ยวมาดูโปรแกรมแรกกันดีกว่าว่าโปรแกรม GPU-Z มาดูค่าสถานะต่างๆของการ์ดจอกันก่อนนะครับ สำหรับ ตัวโปรแกรม GPU-Z เราจะเห็นได้ว่าพอเปิดขึ้นมาแล้วมันจะโชว์ตัว ค่าต่างๆของตัวการ์ดจอนะครับ โดยจะบอกชื่อรุ่น AMD Radeon R9 200 Series วันนี้ผมก็จะใช้การ์ดจอเป็น R9 290X นะครับ ในการ Overclock หรือว่าสอนการใช้งานต่างๆนะครับ ก็ตัวโปรแกรมจะมีบอกรายละเอียดไว้ทั้งหมด Memory Size GPU Clock Memory ความเร็วต่างๆนะครับ อีกโปรแกรมหนึ่งถัดมา เดี๋ยวเราจะมาลองทำการทดสอบค่าเดิมๆกันก่อนนะครับ ว่า ประสิทธิภาพการ์ดจอเดิมๆเนี่ย จะได้กี่คะแนนกี่เฟรมนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการทดสอบแบบ Custom นะครับ เลือก Test Graphic Test 1 อย่างเดียว แสดง Windows Mode เพื่อจะได้จับภาพให้เห็นได้นะครับ ก็ กด run หรือทำการทดสอบนะครับผม ครับผมหลังจากทำการทดสอบเสร็จสิ้นไปแล้ว จะเห็นว่า ฉากที่เราได้ทำการ test นะครับ กราฟิก test 1 จะได้อยู่ที่ 54 เฟรมด้วยกันนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นค่า standard เดิมๆของทางการ์ดจอคือ 1,000 เมกะเฮิรตซ์กับ Memory ที่ 1,250 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสอนทำการ Overclock การ์ดจอกันดูนะครับ ก็เปิดโปรแกรมตัว MSI Afterburner ตัวนี้ขึ้นมานะครับ หน้าตาโปรแกรมของ MSI Afterburner อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ เป็น Gaming นั่นเอง สำหรับในส่วนนี้เราจะเห็นว่า จะมี Core Clock กับ Mem Clock เดี๋ยวตรงนี้ผมขอปรับเป็นโหมดปกติกันนะครับ ครับ ก็จะเป็นโหมด Core Clock กับ Mem Clock นะครับ ตรงนี้เราสามารถทำการ Overclock การ์ดจอง่ายๆ เพียงแค่เราทำการลากนะครับอย่างเช่นตรงนี้ผมจะลากการ์ดจอไปอยู่ที่ 1075 ละกัน พร้อม Memory Clock อยู่ที่ 1311 ครับ ทำการกด Apply นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มาดูที่ตัวโปรแกรม GPU-Z นะครับ รอสักพักให้การ์ดจอ Detect ก็จะเห็นว่าความเร็วของตัวการ์ดจอนั้นเพิ่มขึ้นไปแล้วนะครับ เป็น 1075 Memory เป็น 1311 ก็เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบกันดูนะครับว่าที่เราทำการ overclock เพิ่มมาอีก 75 เมกะเฮิรตซ์เนี่ย จะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ จากเมื่อกี้ได้อยู่ที่ 54.57 เฟรมนะครับ ก็เดี๋ยวลองทำการ run test กันใหม่อีกรอบหนึ่ง ครับ หลังจาก จบฉากทำการทดสอบไปแล้วนะครับ จากตอนแรกเราจะเห็นว่า Graphic Test 1เนี่ยได้อยู่ที่ 54 เฟรมนะครับ พอเราได้ทำการ overclock ไปที่ 75 เมกะเฮิรตซ์หรือคิดเป็นประมาณ 8% นะครับ ก็ได้ frame rate เพิ่มขึ้นมาที่ 57.57 จากตอนแรก 54 นะครับ ก็ถือว่าได้เพิ่มขึ้นมา 3 เฟรมจากประมาณ 8% ในการ overclock นะครับ ถือว่าในจุดๆนี้ หลายๆคนอาจจะ 3 เฟรมไม่เยอะ แต่เวลาเราเล่นเกมนั้น ถ้าการ์ดจอใครรุ่นต่ำกว่านี้หน่อย เล่นเกมอาจจะได้แค่ 30 เฟรม 35 เฟรม ได้เพิ่มขึ้นมา 3 เฟรมเนี่ย แล้วเวลาเจอกับฉากที่ต่อสู้เยอะๆ เฟรมจะเกิดอาการ frame drop ตรงนี้ก็มีส่วนช่วยขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำการ overclock ต่อนะครับ โดยโปรแกรม MSI Afterburner ตัวนี้มันยังมีฟังก์ชันพิเศษที่ล็อกเอาไว้อยู่นะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มไฟต่างๆนะครับ power limit หรือ core volt ต่างๆ ที่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเนี่ยเพื่อนผมมีการ์ดจอรุ่นเดียวกัน แต่ทำไมเขาลากไปไกลกว่า ผมตั้งเยอะ แต่ทำไมของผมเนี่ยลากไปไม่ค่อยไกลเลย ก็มันอยู่เคล็ดลับตรงนี้ครับ core voltage ตรงนี้ส่วนแรกเราจะไม่สามารถเพิ่มได้นะครับ เราต้องไปใน setting เพื่อที่ไปทำการ unlock core voltage ตรงนี้นะครับ ก็เลือก unlock ทั้ง 2 ตัวเลยก็ได้นะครับ เพื่อเปิดมอนิเตอร์ในการดู และปรับโหมดจาก standard ให้เป็นตัวนี้นะครับ ก็ทำการกดตกลงไป ตัวโปรแกรมก็จะถามว่า ต้องการปรับค่านี้ใช่ไหม ถ้าใช่ต้องทำการปิดเปิดโปรแกรมใหม่ก็ตอบตกลงไปนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการปิดเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่ แล้วเราจะเห็นได้ว่าตัว core voltage ตัวเนี้ย มันสามารถปรับตั้งค่าใหม่ได้แล้ว สำหรับในส่วนนี้ หลายๆคนอาจจะถามว่าแล้วผมจะเพิ่มไฟได้เท่าไหร่ล่ะ ที่ไม่เป็นอันตรายต่อตัวการ์ดจอ การ์ดจอผมจะไม่เสีย ต้องบอกก่อนว่าตัวโปรแกรมพวกนี้มีทำการ protect ตัวการ์ดจอเอาไว้แล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถเพิ่มได้สุดหลอด การ์ดจอไม่ค้างไม่เสียหายนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราจะมาลองทำการเพิ่มนะครับ เพิ่มจนสุด ทำการ apply นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มไฟการ์ดจอไปแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งเล็กๆ หลายคนอาจจะมองเห็นหรืออาจจะมองไม่เห็นนะครับ เป็นลูกศรลงสีแดงๆตรงนี้เล็ก ๆ นะครับ ก็กดเข้ามา เราจะเจอไฟกับ Memory Voltage กับ Arc Volt นะครับ ตัวนี้ก็ให้ทำการเพิ่มได้ครับ ส่วนของ Memory อันนี้ก็แล้วแต่ตัวการ์ดจอนะครับ การ์ดจอบางรุ่นจะสามารถเพิ่มได้เพื่อที่เพิ่มประสิทธิภาพของตัว Memory Chip ทำให้ลากไกลได้ยิ่งขึ้น หรือบางรุ่นอย่างเช่นของผมตอนนี้ไม่สามารถเพิ่มได้นะครับ ก็เดี๋ยวเพิ่มเป็นไฟ Arc Volt ตัวเดียว ก็กด Apply เสร็จปุ๊บก็กดตรงนี้นะครับ เราจะกลับมา อีกจุดหนึ่ง ของการ overclock เป็นส่วนสำคัญมากนะครับสำหรับการจัดการเรื่องความร้อน ตรงนี้จะมีเห็น fan speed นะครับ เราสามารถปรับค่าความเร็วรอบพัดลมได้นะครับ ซึ่งถ้าใครกลัวการ์ดจอร้อนหรือว่าอยากให้เย็นๆนะครับ ก็ปรับไปที่100เลยก็ได้หรือสัก 80 เพื่อไม่ให้เกิดเสียงดังจนเกินไปนะครับ ก็ไงเดี๋ยวปรับไป100เลยละกัน ส่วน core clock mem clock เดี๋ยวผมจะลองทำการลากเพิ่มดูครับ เป็นสัก 1,200 ละกัน Memory ผมขอสัก 1,400กด Apply ไปนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวโปรแกรม GPU-Z เนี่ยได้ทำการ detect แล้ว ว่าตัวการ์ดจอของเราเนี่ยวิ่ง 1,200 แล้วนะพร้อม Memory 1,400 ก็เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบกันใหม่ดูครับว่า Frame Rate เดี๋ยวไปดูคะแนนเก่าก่อน ตอนแรก 54 overclock ขึ้นมาได้เป็น 57 เดี๋ยวลอง test ใหม่ ผมเดาๆว่าน่าจะได้ทะลุ 60 เฟรม โอเคครับผม เอาละครับ ก็มาดูกันต่อ หลังจากจบการทดสอบไปแล้ว เห็น frame rate ขึ้นมาที่ 63.34 เฟรม ก็เรียกว่าถ้าเทียบกับค่า standard เดิมๆของโรงงานนะครับ ที่ทำมาได้แค่ 54 เฟรม กลายเป็น 63 เฟรม เรียกว่าเพิ่มขึ้นมาถึง 8 ถึง 9 เฟรมด้วยกันนะครับ เรียกว่าเป็นค่าที่เราไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มหรือเสียเงินเพิ่ม แต่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการ์ดจอขึ้นมาได้ เรียกว่าสูงเลยทีเดียวนะครับโดยที่ผมทำการ overclock ไปนั้นก็เพิ่มขึ้นจากค่าโรงงานที่ 20% ด้วยกัน เพิ่มไฟการ์ดจอ ทำระบบระบายความร้อนให้ดีๆนะครับ การ์ดจอก็สามารถ run ค่านี้ได้อย่างสบายๆครับ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันหรือการ overclock ที่หลายๆคนน่าจะทำ สนใจนะครับ ในการเอาไปปรับใช้ต่างๆ ในการเล่น ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำฟังก์ชันโปรแกรมเล็กๆน้อยๆนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเนี่ย ผมทำการ overclock ไปแล้วเนี่ย หาค่าต่างๆ ความเสถียรต่างๆ ได้หมดแล้ว แต่พอเวลา เปิดคอมขึ้นมาใหม่ ค่าหายทั้งหมดต้องมานั่งจำนั่งลากใหม่นะครับ ในส่วนของโปรแกรม MSI Afterburner ตรงนี้จะมีส่วนของโปรไฟล์ เราสามารถทำการเซฟได้นะครับ ก็คือเราทำการ overclock เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมด ก็กดที่รูปแผ่น floppy disk หรือคำสั่งเซฟตรงนี้นะครับ ก็จะทำการเลือกได้ว่าเราสามารถเซฟ ไว้ได้สูงสุดถึง 5 โปรไฟล์เดี๋ยวผมขอตั้งไว้เป็นที่โปรไฟล์ 3 นะครับ ก็ตรงนี้จะมีทั้งโปรไฟล์ 1 โปรไฟล์ 3 ในการเซตค่าที่เราได้ทำการ overclock ไปนะครับ ส่วนของเรื่องอุณหภูมิ หลายๆคนก็ลองดูนะครับ อุณหภูมิจะอยู่ตรงนี้ ของผมนี้อาจจะหลายคนว่าสงสัย เอ๊ะทำไมมันเย็นจัง full load ที่ test ไปแค่ 47 องศา เดิมๆ 42 องศา ตรงนี้ผมก็บอกก่อนว่าการ์ดจอของผมนั้นได้ทำการใส่ในชุดน้ำนะครับ มันก็เลยเย็น ซึ่งการ์ดจอปกติทั่วๆไปเนี่ย ความร้อนของมันสามารถทนได้ถึง 80-90 องศาด้วยกัน หลายๆคนก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับ พวกชิปซิลิคอนมันทนได้อยู่แล้ว ความร้อนเท่านี้นะครับ เอาละครับ หลังจากที่ได้ทำการสอนการ overclock การ์ดจอไปแล้ว ทุกๆท่านก็น่าจะเห็นว่า ตัวการ์ดจอเนี่ยมันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเช่นได้ frame rate เพิ่มขึ้น 7-10 เฟรมด้วยกันทำให้เราสามารถเล่นเกมได้เนี่ย บางคนอาจจะมองว่า 7-10 เฟรมเนี่ยเยอะหรอ ก็ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าสายตาคนเราเนี่ยจะแยกแยะ frame rate ได้ที่ประมาณ 25-30 เฟรม ซึ่งถ้าการ์ดจอบางคนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 เฟรม และเจอฉากคนเยอะๆ เฟรมแน่นอนว่าต้องมีการ frame drop อาจจะเหลือ 25 เฟรม 21 เฟรมทำให้เกิดการกระตุกหรือ lag นะครับ แต่ถ้าเราทำการ overclock เข้าไปแล้วเนี่ย frame rate ที่ได้จาก 30 เป็น 37 เฟรมถึง 40 แต่พอเจอการ drop อาจจะเหลือประมาณ 30 เฟรม อย่างน้อยก็ยังไม่ทำให้เราเกิดการหงุดหงิดในการเล่นเกมหรือว่า เห็นภาพกระตุกนะครับ ก็เรียกว่า ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มสักบาทครับ แต่ก็ได้การ์ดจอที่แรงขึ้นมาถึง 20-30%ด้วยกันทำให้เราเล่นเกมได้อย่างสบายๆครับ ก็ ยังไง tip and trick หน้าเพื่อนๆสนใจอยากจะให้เราทำการสอนการ overclock หรือว่าสอนวิธีอะไรต่างๆ นั้นก็แนะนำติชมกันเข้ามาครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์ Subscribe และแชร์คลิปของเราต่อๆไป เพื่อเป็นกำลังใจของเราด้วยนะครับยังไงก็วันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ